สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกมเกอิชานะคะ หรืออาบังขายถั่วของเรานะจ๊ะพี่ๆ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝาก 3 คำเลยนะคะ โค้ดแรกคำว่าพี่ ไปค่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 400 ต่ำสุดอยู่ที่1เอ๋ย1ใจ แล้ววันนี้น้องขอไปเริ่มที่ตั๋ว 8 ก่อนเลยแล้วกัน แต่จะเปิดหรือเปล่านะคะ วันนี้มารอลุ้นกันเลยนะ เปิดแรกไปที่ 10 หมุนก่อนเลย มับเขาให้จังหวะนี้น้องเอไหลมาก่อนเลยบวกไป 12เฮ้ยแล้วเจ้าหญิงไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก 32 จังหวะนี้วายมาเชื่อมเจ้าชายอีกโอ้โหและไหลไม่อยู่จุดไม่อยู่แล้วนะคะ จังหวะนี้ เจ้าชายไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก 20โอ้โหบอกเลยว่าเปิดแรกมาก็ได้รางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ 144 ไปจ้าลุ้นกันต่อแล้ว scatter มับโอ้โหมาล้อหลอกกันอีกแล้ว ยังไงเนี่ยขอสวยๆได้หรือเปล่า ยังไงอาบัง น้องขอหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะ มับเขาให้โอ้โหแล้วไหลทิ้งไหลขว้างกันเลยทีเดียวนะเมื่อกี้ ยังไงขอย้ำอีก10ทีเลยแล้วกัน เจไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้เจ้าชายไหลมาอีกต่อเนื่องบวกไป44และเจ้าหญิงไหลมาเต็มกระดาน 2,304 โอ้โหสมพรปาก ขอยังไงได้อย่างนั้นจริงๆนะ รางวัลระดับซุปเปอร์นะคะ จบไปที่ 2,400 โอ้โหเอาเรื่องจัด ขอยังไงได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะ อาบังของเรานี่วันนี้ใจดีนะเนี่ย เปิดแรกมาก็มาแจกกันเลย ยังไงขอไหลต่อเนื่องหน่อย และตะเกียงไหลมาก่อนเลย6และคำไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก11นะคะ จังหวะนี้ โอ้โหนึกว่าจะไหลยาวๆ เจ้าชายไหลมาก่อนเลยนะคะ จังหวะนี้21ยังไงเจ้าหญิงไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก11เจ้าชายไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไป9แล้ววายมาเชื่อมเจ้าหญิงอีก16ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะอาบังของเราวันนี้นะ มาสร้างตำนานให้เราอีกแล้วนะ โอ้โหและไปต่อค่ะไปลุ้นที่หมุนฟรีกันเลยดีกว่า วันนี้จะทีเด็ดหรือเปล่านะคะหมุนฟรี หมับเขาให้ตะเกียงไหลมาก่อนเลยบวกไป9และ10ไหลมาต่อเนื่องบวกไป4โอ้โหและยังไงยังเหลืออีก4หมุนหมับเขาให้คิวไหลมาก่อนเลย ได้มา7เลยนะคะเมื่อกี้7ยับนะคะยังไงหมับเขาให้10ไหลมาอีกเต็มกระดานบวกไป28นาคิวไหลมาต่อเนื่องบวกไป28และจังหวะนี้ไหลมาอีก60โอ้โหขอหน่อย หมับโอ้โห นึกว่าจะ ลงนะคะช่องแรกไม่เป็นไรค่ะ น้องเจไหลมาก่อนเลยบ วกไป7 10ไหลมาต่อเนื่องนะคะและมีวายมาเชื่อมจังหวะนี้ไหลไปอีก2ขอสวยๆหน่อยได้หรือเปล่าโอ้โห ไม่เคไหลมาอย่างนี้ และคิวไหลมาต่อเนื่องบวกไป14และจังหวะนี้ดอกไม้ไหลไป19ไปค่ะลุ้นกันยาวๆและเอไหลมาต่อเนื่องบวกไป7เอ้ยตะเกียงไหลมาอีก10โอ้โห จังหวะนี้ บอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่รางวัลรวมจบที่210ไปค่ะ มับเขาให้ เจ็บไม่จำขอย้ำอีก30ทีเลยละกันไหลกันยาวๆไปเลยค่ะพี่ๆค่ะยังไง มับเขาให้ ขอสวยๆหน่อยได้หรือเปล่ารอบหน้าคิวไหลมาอย่างนี้บวกไป2เฮ้ยและคิวไหลมาต่อเนื่องอีกจังหวะนี้ไหลมา24เอาเรื่องจัดเลยนะคะและจังหวะนี้วายมาเชื่อมบวกไป38แล้วตะเกียงไหลมาต่อเนื่องบวกไป12เฮ้ยเจ้าหญิงไหลมาจังหวะนี้132ดอกไม้ไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก9โอ้โห บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ไปค่ะไปต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลปุยหลุดไป อาบังของเราวันนี้พาแจกจริงๆเลยนะ มับเขาให้เจ้าหญิงไหลมาก่อนเลยบวกไป4หูยเอาเรื่องจัด ไปค่ะมับเขาให้บวกมาก่อนเลย10คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะคะและพี่ๆคนไหนนะคะอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปแล้วจังหวะนี้เจ้าชายไหลมาเต็มกระดาน 1,920 และไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก10ยังไง โอ้โหรางวัลระดับซูเปอร์ 1,978 สวยๆไปเลยแม่ ยังไงขอไหลแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า บอกเลยว่าช็อตเมื่อกี้ตาแตกเลยนะคะ ขอหน่อย เอาหน่อยอะบังหมับเขาให้ ขอแบบเมื่อกี้เอาแล้วได้ลุ้นฟรีอย่างนี้ไปค่ะลุ้นกันต่อเลยดีกว่า ไปลุ้นกันต่อที่หมุนฟรีเลยแล้วกันนะคะ คิวไหลมาต่อเนื่องนะคะบวกไป2แล้วเจช่อง3ไม่ลง ไม่งั้นได้ไหลกันยาวๆเลยนะเมื่อกี้10ไหลมาก่อนเลยค่ะจังหวะนี้ไป7และเจไหลมาต่อเนื่องบวกไป14และมีวายมาเชื่อมจังหวะนี้บวกไปอีก 1,200 โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยนะคะช็อตนี้ระดับซูเปอร์ 1,221 ไปค่ะยังเหลืออีก4หมุนให้ลุ้นกันต่อยังไง หมับเขาให้เจไหลมาก่อนเลย7นึกว่าจะไหลกันยาวๆนะเมื่อกี้10ไหลมาก่อนเลยครึ่งกระดานนะคะ และเอไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก7ยังไงและ10ไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไป2และจังหวะนี้ไหลมาอีก273ไปค่ะลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะคะรางวัลเมกา312รับที่2นะคะคำว่าพา จังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยนะคะ10นึกว่าจะไหลยาวๆนะเมื่อกี้ รางวัลรวมจบไปที่ 154เลยนะจ๊ะแม่จ๋า บอกเลยว่าหมุนฟรีรอบนี้มาดีนะคะ ยังไงและคิวไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไป2และดอกไม้ไหลมาต่อเนื่องบวกไป4จังหวะนี้ไหลมาอีก12โอ้โหขอไหลยาวๆแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่าอยากได้แบบเจ้าชายเมื่อกี้อ่ะ ยังไงอ่ะอาบัง วันนี้ขอสร้างตำนานให้หนูได้อีกหรือเปล่าคะ โอ้โหเอาแล้วไง ไหลยับยับ ลูดยาวๆไปเลยแม่เอ้ย เล่นฉันแล้วไงจังหวะนี้ โอ้โหขอขยับตั๋วหนีเลยแล้วกันนะไปที่ตั๋ว10เลยแล้วกันนะครับล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันก่อน10หมุน ขอรุ้นกันต่อเนื่องเลยนะคะจังหวะนี้เอไหลมาก่อนเลย43เฮ้ยเจ้าชายไหลมาอีกเต็มกระดานบวกไปอีก200และมีวายมาเชื่อมเจ้าหญิงจังหวะนี้ไหลมา45โอ้โหและวายไหลต่อเนื่องบวกไปอีก75ยังไง โอ้โหนึกว่าจะไหลยาวๆรางวัลเมกา363ค่ะ ไปจ้ารุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะจังหวะนี้ขมิ้นไหลมาก่อนเลย12โอ้โหขอไหลยาวๆหน่อย ได้หรือเปล่าอาบัง จังหวะนี้ไหลมาก่อนเลย12นะคะและเจ้าชายไหลมาบวกไป60ไหลมี18และมีวายมาเชื่อมเจ้าหญิงเต็มกระดาน2,880โอ้และเจ้าหญิงไหลมาอีกต่อเนื่อง270ช็อตนี้สวยงามตามท้องเรื่องระดับซุปเปอร์นะคะ 3,293 ช็อตนี้เอาเรื่องจัดเลยนะคะปิดตำนานเลยนะคะอาบังยังไงเจอะไรมาก่อนเลย และหมุนสุดท้ายขอสวยๆหมับเขาให้โอ้โห เจ็บไม่จำนะคะขอย้ำอีก10ที ไปต่อเนื่องเลยค่ะ จังหวะนี้คิวไหลมาก่อนเลยบวกไป1และไหลมาอีก3เอาแล้วไงเล่นฉันแล้วไงจังหวะนี้ โอ้โหเจ้าชายไหลมีจังหวะนี้บวกไป10เคไหลมีเต็มกระดานบวกไป15เจ้าหญิงไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก13เฮ้ยแล้วเจ้าชายไหลมีอีกจังหวะนี้เต็มกระดาน170โอ้โห สวยงามมาก ปังปุริเย่รางวัลก้อนโต260คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะคะ และพี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันนิ่งนะคะก็ขยับตั๋วหนีไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปย้ำมันนะอย่าหาว่าน้องไม่เตือนนะจ๊ะ จังหวะนี้เจ้าชายไหลมาเต็มกระดานนะคะ2,400โอ้และเจ้าชายไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก60และไหลมา13โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำระดับซูเปอร์ 2,473 กดมือกันไปก่อนค่ะถ้างั้น คนรับที่3นะคะคำว่ารวย ไปจ้าและเจช่องแรกไหลมานะคะจังหวะนี้31และมีวายมาเชื่อมเจ้าหญิงจังหวะนี้และเจ้าชายเต็มกระดานอีก 2,400 โอ้โห สุดยอดระดับซูเปอร์ 2,500 งั้นวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ